Gentlemen, let's join with us at the party tonight. Performance by Ahmad Riyadi.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเด่น5มอเตอร์นะครับแล้วก็พบกับผมนะครับแจ็คกี้นะครับผมวันนี้แจ็คกี้ก็จะมีสินค้ามารีวิวตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ATV ของค่าย L&P นะครับเป็น Thunder 150cc นะครับผม คราวที่เห็นภาพปกคลิปนะครับก็ดูเหมือนจะใหญ่นะครับแต่ตัวนี้ตัวรถมันไม่ได้ใหญ่นะครับถือว่าเล็กมากนะครับ แต่พิกัดเครื่องยนต์อยู่ที่ 150cc นะครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบจะเป็นเสื้อสูบนอนนะครับแต่มีเครื่องยนต์อยู่ที่ 150cc 1 สูบนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับจุดระเบิดด้วยกล่อง CDI นะครับผม ตัวนี้แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่8 กิโลวัตต์นะครับที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 10.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับตัวนี้จะทำได้ประมาณ 25 กิโลต่อลิตรนะครับผม ความเร็วสูงสุดของเขานะครับที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูนะครับ เดี๋ยวเราให้กล้องมาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของระบบกุญแจของเขาก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับในส่วนของปุ่มรีโมทก็จะเป็นในเรื่องของสัญญาณล็อกนะครับเป็นสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็สามารถกดสตาร์ทได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูก่อนนะทุกคน ตรงนี้เราสตาร์ทนะครับแล้วก็ เราอาจจะสงสัยตรงนี้นะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ เมื่อกี้ตะกี้ก็ลองทำดูนะครับพอเราดึงออกนะครับ เครื่องก็จะดับปกติเลยนะครับดับเลยนะครับก็คือไม่สามารถสตาร์ทติดได้แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวแม่เหล็กนะครับ ซึ่งตัวนี้เราอาจจะพกติดตัวไว้นะครับกรณีเราลืม ดึงกุญแจออกนะครับถึงกุญแจคาไว้นะครับรถก็สตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทอีกทีนึง ติดปกตินะครับ ตัวนี้ขนาดถังน้ำมันของเขาจะอยู่ที่8ลิตรนะครับผมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ก็คือแก๊สโซฮอล์9591หรือว่าเป็นเบนซินล้วนเลยก็ได้นะครับ ขนาดความจุของน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่ที่1ลิตรนะครับทุกคนแล้วก็ ในเรื่องของ ตัวนี้นะครับระบบขับเคลื่อนจะเป็นของโซ่นะครับเบอร์428นะครับผมระบบเบรกจะเป็นดิสหน้าดิสหลังให้เลยนะครับผม ในเรื่องของยางนะครับ ยางก็จะเป็นยางสไตล์ออฟโรดเลยนะครับ ข้างหลังจะมีอยู่ขนาดอยู่ที่ 21/20 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นขอบ10นิ้วนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 20/10 นะครับผม ส่วนในระบบเกียร์ของเขานะครับตัวนี้ดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นเกียร์ automatic นะครับก็คือจะคล้ายๆตัวรุ่นของรุ่นพี่ของเขานะครับก็คือตัว Husky 200นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคนก็คือ ดันมาข้างหน้าก็คือเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ turn ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ ส่วนเกียร์เดินหน้านะครับก็ผลักไปข้างหลังนะครับเกียร์เดินหน้าจะมีทั้งหมดอยู่3เกียร์นะครับผม1 2 3นะครับตัวนี้จะไม่ใช่ระบบเกียร์วนนะทุกคนเวลาถ้าเราจะ turn เกียร์แล้วก็แค่ดันคืนมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจากกี้ก็จะลองขี่ test ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองขี่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราถอยหลังนะครับถอยหลังเราแค่ดันมาข้างหน้านะทุกคนแล้วก็ เนี่ยฮะสไตล์ของเกียร์ธรรมดานะครับมันไม่ได้อืดนะครับก็คือ ขับขี่สนุกนะครับตัวนี้ แต่ตำแหน่งที่ใส่เกียร์มันอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะทุกคนก็เพราะว่ามันอยู่ใต้ขานะครับ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ ตามมาด้วยเกียร์สอง การเลี้ยวการพลิกตัวรถนะครับก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ เกียร์สาม ตัวนี้สามารถขึ้นทางลาดชันได้อยู่ที่45องศานะครับ ขับขี่ง่ายนะครับสนุกเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะไม่มีเบรกละ จะไม่มีตัวของคันเหยียบเบรกนะครับก็คือจะอยู่ตรงมือบังคับเราเลยนะครับคือสองข้างนะครับแล้วก็สามารถล็อกเบรกได้ด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราจะลดเข้าร่มก่อนเนาะ หน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Full LCD ตัวนี้จะเป็น Full LCD meter เลยนะครับผม ก็จะบอกในเรื่องของวัดรอบนะครับระยะแล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ off run ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ปิดเปิดไฟหน้าได้นะทุกคน ไฟเลี้ยวแต่นะครับ แต่ตัวนี้นะฮะจะพิเศษจะไม่มีรุ่นอื่นนะฮะมีเฉพาะรุ่นนี้นะครับก็คือตัวนี้เราสามารถพกติดตัวไว้นะครับขาดตัวนี้หนึ่งตัวก็รถก็ไม่ติดนะครับใช้งานไม่ได้นะครับ มีสวิตช์ off run เดี๋ยวลองมากดรีโมทเล่นดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ปลดล็อก ส่วนถ้าเราจะสตาร์ทก็คือกดตัว ปุ่มสตาร์ทนี้2ทีนะครับกล้องเห็นไหมฮะ ก็คือตัวนี้นะครับเราลองกด2ทีนะ3ทีนะครับ กด3ทีนะครับก็คือรถจะสตาร์ทเองเลยนะทุกคน เป็นระบบ auto start นะครับ ส่วนถ้าเราจะปิดก็แค่ปลดล็อกนะทุกคน เอ้าปลดล็อกไม่ได้นะครับตัวรีโมทจะใช้ได้เฉพาะสตาร์ทนะครับส่วนถ้าเราจะปิดก็ ตัวนี้นะครับ <laughs> อ๋อตรงนี้JAKKREEเข้าใจแล้วนะฮะอันนี้อาจจะใช้ในกรณีถ้าเราสตาร์ทในตัวของรีโมทนะครับกุญแจเราไม่ได้เสียบนะครับเราจะปิดที่เบ้ากุญแจไม่ได้นะทุกคนก็คือต้องปิดโดยตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เสียบกุญแจปกตินะครับแล้วก็ทำการเปิดแล้วปิดนะฮะ ถือว่าขับขี่สนุกนะครับคันไม่ใหญ่มากนะครับ ลุยทางออฟโรดได้สบายนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับในไฟท้ายของเขานะครับเดี๋ยวเราจะคีลองเปิดไฟก่อนนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับก็จะมี LED ล้อมรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิงใต้ไฟนะครับก็คือเป็น LED นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถปิดเปิดไฟได้นะครับไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วในส่วนไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับจะไม่ใช่ LED นะครับผม โอเคนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับน่าลองน่าใช้มากนะครับราคาก็ไม่ได้แพงนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 55,000 บาทนะครับสำหรับ ในเขตภาคเหนือนะครับก็จะมีในเรื่องของ บวกราคารวมแวตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหยุดจบที่ราคานี้หมดเลยนะครับ 55,000 บาทนะครับผมใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามา ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อทางแฟนเพจ Facebook นะครับของร้านเด่น5มอเตอร์กรุ๊ปนะครับก็จะมีทั้ง2เพจเลยนะครับก็จะมีทั้งเพจ GPX เชียงรายนะครับแล้วก็จะมีของเพจร้านเด่น5มอเตอร์ด้วยนะครับผมของเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายในเรื่องของรถมือหนึ่งก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถ ATV รถ3ล้อรถไฟฟ้ามีครบหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องJAKKREEด้วยนะครับขอบคุณครับ
Performance by